ไม่ไหวแล้วนะไม่ไม่ไม่หายแล้วเราโดนบุก เดี๋ยวดิ รีบหนีแล้วรีบอพยพเข้ามาข้างใน เออจะเข้าไปไงก่อนวะ เออนะ โอ้โห แสงพลาสมา โอ้โหโง่ เข้าไปแล้ว นายตายซะ โอ้ขอโทษนะครับที่ผมทำให้คุณตกใจ แล้วมาแล้วเออไอ้พวกไอ้โง่ตายซะ ตาย เอออะไร มึงจะไปใส่ เอ๊ะ อืมคนเหรอ โอเคช่องกลับฮะ ใครยิง ยิงงับท้องงับเออ นี่เยี่ยมมากเลยเป็นไรไหม ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ย พวกเราจะเคารพเคารพท่านครับกดไลค์หมดเลย